สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กได้กระชายมาฮะเป็นกระชายขาว ช่วงนี้หน้าฝนเขากำลังขึ้น นะยังใช้การไม่ได้ฮะนะ ยังเอาไปใช้ งานใช้อะไรไม่ได้เพราะว่า ตุ่มเขายังไม่เกิดนะเนี่ยเพิ่งแตกหน่อแตกราก อายุการใช้งานที่จะใช้ได้จริงๆก็ 5-6 เดือนขึ้นไปนะ8 เดือนกำลังดี เดี๋ยววันนี้เราไปปลูกกระชายกันดีกว่า
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โหนี่แหละฮะคือต้นกระชายฮะนะ ก็เป็นกระชายขาวกระชายเหลืองที่เราใช้ ทำอาหารกันนี่แหละนะ ก็ กำลัง งามๆเลยวันนี้น้าเล็กก็จะถอนเอามาปลูกนะ นี่ คือกระชายที่เราจะใช้เนี่ยมันจะต้องมีหัวแบบนี้นะก็เรียกว่าเป็น จะเป็นตุ้มอาหารหรือเปล่านะ เนี่ยส่วนที่เราไปใช้ นะ แต่ว่าการที่เราจะสามารถใช้ได้ ก็ต้อง ใช้เวลาพอสมควรนะ ประมาณ 5-6 เดือน นั้นปลูกใหม่ๆอย่างเงี้ยยังใช้ไม่ได้ฮะนะเนี่ยกำลังเริ่มแตก แง่งอย่างเงี้ยนะก็ต้องรออีกประมาณ 5-6 เดือนถึงจะใช้ได้แต่ถ้าจะได้ดีจริงๆก็ นั่นนะฮะ8 เดือนนะกระชายเนี่ย ก็สรรพคุณของเขาก็เรื่องของการต้านไวรัสนะ ก็ ยังอยู่ในช่วงของงานวิจัยอยู่ว่าใช้รักษาโควิดนะ ยังไม่ได้เป็นผลที่ชัดเจนออกมาว่ารักษาได้จริงหรือเปล่านะ ก็ทางมหาลัยมหิดลก็มายืนยันว่า ยังไม่ได้ คืออยู่ในช่วงของการวิจัยอยู่ นะ เพราะฉะนั้น แต่ถ้าเรากินเป็นประจำเป็นอาหารก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เพิ่มเสริมภูมิต้านทานด้วยนะ หรือว่าถ้ามีได้สัมผัสไวรัสสักหน่อยเราก็กินไปมันก็จะ ช่วยขับช่วยต้านด้วยนะ วันนี้เราไปปลูกกันดีกว่านะเดี๋ยวน้าเล็กก็เตรียมพื้นที่ไว้แล้วล่ะนะเดี๋ยวไปดูฮะ
วันนี้น้าเล็กมาปลูกกระชายนะเนี่ยเตรียมดินไว้แล้วนะ ก็ปลูกง่ายๆธรรมดาเนี่ยนะ ฝังลงไปเลย
ปลูกช่วงหน้าฝนเนี่ยกำลังดีครับนะ นี่ฮะน้าเล็กปลูกไปเมื่อกี้เนี่ยก็ดินแบบนี้แหละดิน ที่น้าเล็กเตรียมไว้อยู่ริมรั้วริมสวนเนี่ยนะข้างๆต้นกล้วยเนี่ยนะ เราปลูกกล้วยเราก็ ปลูกกระชายไปด้วยดีมากๆเลยนี่ฮะ เดี๋ยวต่อไปมันก็ขยายเยอะขึ้นเป็นพุ่มใหญ่ขึ้น เนี่ย โซนนี้น้าเล็กใส่ปุ๋ยอยู่เรื่อยนะเป็นปุ๋ยพวก เศษ ผลไม้เศษอะไรเปลือกผลไม้เนี่ยนะนี่ ก็ปลูกแบบนี้แหละฮะ ไม่ต้องรดน้ำฮะรอฝน ง่ายๆแบบนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ พามา ดูการปลูกกระชายแบบง่ายๆนะ สุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ